กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Vanguard Zero วันนี้ผมจะมาแปลความสามารถและวิธีการเล่นเบื้องต้นหรือ combo เบื้องต้นนะครับผมของ clan Great Nature กันนะครับ โดย clan นี้เนี่ยจะมีเสียงพูดกันมาเยอะเลยนะว่า clan นี้มันกากนะครับผม clan นี้มันไม่ได้เรื่อง clan นี้มันห่วยอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า clan นี้เนี่ยมันกากสมชื่อจริงหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวแล้วของผมนะครับผมผมคิดว่า clan นี้เป็นหนึ่งใน clan ที่เรียกว่าเก่งนะ และก็ค่อนข้างจะเล่นได้สนุกด้วยนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันโหดยังไงนะครับผมในมุมมองของผมนะ และทุกท่านก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะว่ามันโหดยังไงนะ แล้วผมจะอธิบายเรื่อง combo ทีหลังด้วย โอเค เริ่มต้นนะครับผมเราจะมาพูดถึงเกรดศูนย์กันก่อนดีกว่านะครับผมโดยเกรดศูนย์จะมีทั้งหมดสี่ใบด้วยกันเองนะ เริ่มที่ใบแรกเลยนะครับ อ่า เมื่อถูก ride ทับนะครับผมจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard และสามารถนำการ์ดใบนี้ครับผมเข้าสู่ soul จากนั้นเลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบจะได้รับความสามารถดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือเมื่อการ์ดใบนี้นะครับผมถูก retire ใน turn ของเรานะใน turn ของเราด้วยนะครับจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมข้อดีนะครับผมก็คือไม่มีการจ่าย counter blast หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับก็คืออยากใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้เลยเมื่อ combo เราครบเนี่ยนะ อ่าถัดมานะครับผมเมื่อถูก ride ทับครับผมจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard จ่าย counter blast สองเลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่พัน และตอนจบ turn จะถูก retire ทิ้งนะครับตรงส่วนนี้ใบนี้จะเป็นการ์ดปั๊มพลังนะครับผมแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือการมีต้องจ่ายเคาน์เตอร์ด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีจ่ายขึ้นมาเราก็ต่อ combo ไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยข้อดีนะครับผมก็คือปั๊ม สี่พัน เนี่ยคือปั๊มเยอะมากนะเรียกว่าสามารถจะวัดผลได้เลยแต่ข้อเสียก็คือต้องมีจ่ายเคาน์เตอร์นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดเราจ่ายไม่ไหวก็คงจะได้ไปแค่ตัวยืน boost ธรรมดาธรรมดานะครับ อ่ะ ใบถัดมานะครับพี่ช้างเกรดศูนย์นะครับผมเมื่อถูก ride ทับนะครับผมด้วยพี่ช้างเกรดหนึ่งนะจากนั้นเปิด top deck เจ็ดใบนะครับผมภายในเจ็ดใบนั้นเราต้องเลือกพี่ช้างเกรดสองหรือพี่ช้างเกรดสามขึ้นมือนะครับหากไม่มีเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard แทนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถลงพี่ช้างเกรดหนึ่งได้นะครับก็จะสามารถเปิด top deck เจ็ดใบนะเอาพี่ช้างเกรดสองหรือเกรดสามขึ้นมือ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่ ride ทับเนี่ยและไม่ใช่พี่ช้างเกรดหนึ่งขึ้นมานะครับมันจะไม่ส่งผลอะไรเลยนะก็แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย อ่ะว่ากันต่อนะครับ ต่อมาเป็นเกรดศูนย์ใบสุดท้ายนะเมื่อถูก ride ทับจะจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่ง rear guard นะครับจ่าย counter blast หนึ่งนะนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul จากนั้นเปิด top deck การ์ดห้าใบนะครับและภายในห้าใบให้เราเลือกเกรดสาม หนึ่งใบขึ้นมือนะครับอันนี้เป็น basic basic ละ โดยจะนิยมนะครับผมหลักๆก็จะมีการ์ดเกรดศูนย์กับเกรดศูนย์สองใบนี้นะคือค่อนข้างจะใช้ได้ตามฟรีสไตล์นะครับผมอยู่ได้ทุก deck เลยสำหรับ Great Nature นะส่วนพี่ช้างเนี่ยจะเป็นออกแนวสาย superior ride น่าจะประมาณนี้นะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการลงการ์ดและเป็นการ call การ์ดพร้อมๆกันนะครับนะสำหรับสายของช้างโดยเฉพาะเลยนะครับโอเค ต่อมาเรามาดูการ์ดนะครับผมโดย combo โดยรวมนะเริ่มต้นที่ Great Nature เนี่ยก็จะมีการ์ดอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะค่อนข้างจะน้อยนะครับผมโดยรวมแล้วนะแต่ว่าการ์ดแต่ละใบแต่ละใบทำ combo ได้น่าสนใจมากเลยนะครับใบแรกนะครับ ตำแหน่ง rear guard นะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้ลงสู่สนามนะครับผมเลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบใบอื่นนะเลือกเป้าหมาย rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบจะได้รับความสามารถดังด้านล่างเลยต่อไปนี้เมื่อตอนจบ turn ถูก retire นะครับผมเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอันนี้จะเป็นลักษณะแบบเน้นจั่วนะครับผมตุนปากเป็ดนะนึกถึงโกดักเลย ถัดมานะครับผม พี จี นะครับผม Perfect Guard ครับ ต่อไปนะครับผมน้องหน้าของเรานะครับผมการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำ retire นะครับผมด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับนี่คือตัวยืนหลักสำคัญเลยนะครับผมสำหรับ Great Nature นะตัวนี้นะใครจะเล่น Great Nature เนี่ยมีใบนี้ติดไว้สักสี่ใบนะครับผมจะดีมากทำให้สามารถเล่นง่ายจริง ใบถัดมาพี่ช้างเกรดหนึ่งนะครับอ่ะเกลือถ้าเกิดด้านล่างเรามีพี่ช้างเกรดศูนย์อยู่นะครับผมพลังโจมตีก็จะเพิ่ม หนึ่งพัน นะเป็น แปดพัน นะครับเมื่อทำการ อ่า ride นะครับผมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะ search การ์ด พี่ช้างเกรดสองนะ มีพี่ช้างเกรดสองอยู่เลยครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่พัน จนจบ turn นะครับ อ๋อโอเคนะครับเมื่อถูก ride ทับด้วยพี่การ์ดพี่ช้างเกรดสองเนี่ยจะทำให้พลังโจมตีนะครับผมเพิ่มขึ้น rear guard ของเราใบอื่นเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับผมและตอนจบ turn นะครับผมเราจะได้จั่วการ์ดตามจำนวนผลของเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ ก็ถือว่า ปั๊ม สี่พัน นี่หนักนะแล้วก็ได้จั่วได้ด้วยนะครับ ก็ต้องหาให้ครบนะถึงจะดีนะครับ ใบถัดมานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้สั่งโจมตีนะครับผมเราสามารถเลือก rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่พัน ครับผมและแต่จะถูก retire ตอนจบ turn นะ ก็เป็นหนึ่งในตัว boost ที่บ้าพลังเหลือเกิน ไม่มีเทคครับวานิลาครับผม แปดพัน ถัดมานะครับผมจ่าย counter blast หนึ่งพันตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน จนจบ turn นะครับ หากลงมาตำแหน่ง rear guard นะครับผมและ damage zone เรามีต่ำกว่าสี่นะครับผมสี่หรือต่ำกว่านะเราจะสามารถนำการ์ดจาก top deck ของเรานะครับหนึ่งใบมาวางในตำแหน่ง damage zone ครับในสภาพคว่ำนะครับ และตอนจบ turn นะครับผมก็ให้ทำการสุ่มการ์ดที่ damage ใน damage zone ในสภาพคว่ำครับผมเอากลับเข้า deck นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน basic effect ครับในชุดนี้เช่นเดียวกันนะ ค่อนข้างจะมีลูกเล่นให้ใช้เยอะนะครับถัดมานะครับ เมื่อถูก boost ให้กับ Skull Dimentor เหรอ Skull Dimentor นี่คือตัวไหนวะน่าจะเป็นเกรดสองนะครับ เดี๋ยวนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ฮะ อ๋อนี่ครับผมถูก boost ให้กับเพนกวินยักษ์นะครับผมเกรดสามนี่เองนะก็จะได้นะครับ อ่ะ ก็สามารถจ่าย soul blast หนึ่งนะครับผมจากนั้นพลังตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับก็ถือว่าจ่าย soul blast เนี่ยมันไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะค่อนข้างจะดีเลยนะครับพลังโจมตี หกพัน นะครับผมแต่อย่าลืมว่ายืนได้เกรดสามมันค่อนข้างจะกันไม่ค่อยได้นะ ถัดมานะครับผมเมื่อทำการ boost attack นะครับผมและโจมตีเข้านะจะได้ทิ้งการ์ดเราต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้นะครับผมถูก retire นะ ใน turn ของเรานะครับ ตอนจบ turn เนี่ยเราก็จะสามารถ search หาน้องแฮมสเตอร์ตัวเขาแหละ search หาตัวเขานะครับผมจัด deck สองใบขึ้นมือนะครับเป็นการ search หาของที่ดีนะ สั่ง tap นะครับผมสั่ง rest นะการ์ดใบนี้นะครับผมจากนั้นเลือก unit หนึ่งตัวพามตีเพิ่มขึ้น สี่พัน และตอนจบ turn จะถูก retire ไปนะครับ ก็ประมาณนี้ พี่เสือเขียวของเรานะครับผมสิงโตเขียวของเราตอนจบ turn นะครับผมทำการ retire rear guard ของเราหนึ่งใบนะครับ แต่พลังตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยนะยืนค่อนข้างจะโหดนะครับ จ่าย counter blast สองครับผมเมื่อโจมตีเข้านะ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อ่าเมื่อการ์ดใบนี้สั่งโจมตีเราสามารถเลือก rear guard ใบอื่นของเราพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับผมตอนจบ turn และก็ถูก retire ไปซะ พี่ช้างเกรดสองนะครับผมเมื่อลงมาปุ๊บแล้วข้างล่างมีพี่ช้างเกรดหนึ่งอยู่พลังตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับผมก็คือยืนที่ หนึ่งหมื่น นะและเมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยถูก ride ทับด้วยพี่ช้างเกรดสามนะครับเราจะเลือก rear การ์ดใบอื่นของเราหนึ่งใบพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน และตอนจบ turn นะครับผมเราจะได้จั่วการ์ดตามผลของเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับ ลงมาปุ๊บเปิด top deck ของเราหนึ่งใบนะครับผมหากการ์ดที่เราเปิดใบนั้นเป็นการ์ดที่มีเกรดสองหรือต่ำกว่าจะทำการ call การ์ดใบนั้นนะจากนั้นก็ทำการสับกองไปหากไม่ใช่ก็สับกองไปนะครับ อ่าหาก vanguard เราเป็นพี่ช้างนะครับผมเกรดสามหรือเกรดสองนะครับผมการ์ดใบนี้ก็จะยืนได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดหากไม่ใช่นะครับผมก็พามตีลดลง ห้าพัน นะครับ ไม่มีเทคครับวานิลา หนึ่งหมื่น นะครับ ลงมาเปิด damage zone ครับผมต่ำกว่าสี่จุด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 พอแค่นี้เคยพูดหลายครั้งแล้วเอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะครับ ความสามารถต่อเป็น rear guard นะครับผมหาก retire การ์ดใบนี้ปุ๊บเราจะสามารถ search หาตัวเขาจากใน deck สองใบนะครับผมขึ้นมือครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับผมและโจมตีเข้า vanguard และโจมตีเข้าด้วยนะและเรามี rear guard ใบอื่นนะครับไอ้ rear guard อ่าสี่ใบนะครับผมใบสี่ใบหรือต่ำไอ้สี่ใบหรือมากกว่านะครับอ่าก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ค่อนข้างจะใช้เปลืองนิดหนึ่งนะก็คือพูดง่ายคือเราต้องมี rear guard เต็มสนามมาแหละนะตำแหน่งครบอะครับ จ่าย counter blast หนึ่งครับผมจากนั้นเลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบได้รับเอฟเฟกต์ด้านล่างดังต่อไปนี้นะครับก็คือ เมื่อทำการ retire นะครับผมตอนจบ turn จะทำการ call แทนขึ้นมานะก็คือง่ายๆก็คือ limit break ครับผมก็คือตายแล้วกลับเข้ามาในสนามใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ และเมื่อการ์ดใบนี้ครับผมสั่งโจมตีนะครับผมเราสามารถเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบนะครับผมจากนั้นพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน ตอนจบ turn ก็ถูก retire ไปนะครับซึ่งแน่นอนนะหากเราเลือกเอฟเฟกต์คู่กันขึ้นมาเราก็จะไม่เสียของแล้วนะครับแถม monster ก็จะใหญ่ด้วยนะ พี่ช้างเกรดสามนะครับผมลงมาปุ๊บเนี่ยหากด้านล่างเนี่ยมีพี่ช้างเกรดสองเป็น soul อยู่นะก็พลังตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ครับจ่าย counter blast หนึ่งนะครับผมและตามด้วย Persona Blast อีกทีหนึ่งนะครับก็เลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับผม critical damage เพิ่มอีกหนึ่งด้วยนะจบ turn ถูก retire rear guard นะครับ มันโหดตรงที่ว่ามัน critical damage ให้กับ rear guard ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือเราสามารถตีติดคีได้หนักเลยนะ Limit Break ครับ rear guard ของเราหนึ่งใบนะครับผมทำการ retire นะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ rear guard ของเราถูกทำการ retire นะครับผมจะทำการ counter charge นะครับผมสองครับ และเราสามารถจ่าย counter charge สองนะไอ้ counter blast สองนะครับผมจากนั้น เลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับผมและถูก retire ตอนจบ turn นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเข้า vanguard เราสามารถทำการจ่าย counter blast สองจากนั้นทำการ stand rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตัว stand นะครับเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเข้า vanguard นะโจมตีใส่ vanguard นะครับผมพลังตีจะเพิ่มขึ้น สองพัน นะครับ Limit Break อีกรอบหนึ่งนะครับผมพลังโจมตีเมื่อสั่งโจมตีพลังตีเพิ่มขึ้นเมื่อตีเข้า vanguard พลังตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน นะครับเมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจ่าย counter blast สองเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน จนจบ turn นะครับและก็ อ่า อ๋อโอเคก็เราก็ได้จั่วการ์ดนะตามผลของเอฟเฟกต์นะครับผมและ retire rear guard ใบนั้นซะ เมื่อ unit นี้ถูก retire นะครับผมใน turn ของเรานะครับผมสามารถ search หาอ่าตัวเขาแหละแฮมสเกะเลเวลสามนะครับผมสองใบขึ้นมือนะครับ จ่าย counter blast สองครับผมเลือกเป้าหมาย rear guard ของเราหนึ่งใบพลังตีเพิ่มขึ้น สี่พัน นะครับ และตอนจบ turn ก็ถูก retire ไปนะครับ นี่ก็คือสังเกตเลยนะครับผมนี่คือการ์ดทั้งหมดของ Great Nature นะโดยสังเกตเลยนะครับว่าจะมีความสามารถประเภท retire เยอะมากดังนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกจะไปต่อ combo ได้หลากหลายเลยนะไม่ว่าจะด้วยอ่ะเริ่มจาก combo ง่ายๆครับผม combo แฮมสเกะนะครับผมแฮมสเกะเนี่ยลักษณะคือจะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามพร้อมกันนะครับหากเรา retire rear การ์ดใบนี้ออกมานะครับเราก็จะได้ search หาตัวเขาสองใบจากใน deck ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยเพราะว่ามันเป็นการลดรีดการ์ดในจำนวนกองขึ้นมานะครับผมยิ่งการ์ดในกองน้อยเท่าไหร่นะครับเราก็จะสามารถตีและติด trigger ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะและเมื่อตีติด trigger ขึ้นมาง่ายเนี่ยมันจะแสดงมันก็จะเด้งความได้เปรียบนะครับผมจากอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามานะเพราะว่ากองเราเหลือน้อย นะแล้วก็พอกองเหลือน้อยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะปิดเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนนะว่าเราจะสามารถ retire นะครับผมตัวเขาเนี่ยด้วยความสามารถค่อนข้างจะเยอะมากนะไม่ว่าจะตีมพี่เสือนะครับผมพี่เสือเนี่ยสังเกตเลยนะว่าจะมีการ์ดความสามารถประเภท อ่าเมื่อสั่งโจมตีนะครับผมจะทำการปั๊มพลัง สี่พัน ใช่ไหมพอปั๊มพลัง สี่พัน ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมเราก็จะสามารถเอาไปใช้ combo คู่กับแฮมสเกะได้นะครับอ่า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบที่คนนิยมเล่นกันเยอะนะเพราะว่าเล่นง่ายครับผมและปั๊มพลังได้ง่ายด้วยนะอ่า เล่นง่ายปั๊มพลังได้ง่ายนะครับผมเป็นแต่จบ turn เนี่ยเราต้องถูก retire rear การ์ดใบนั้นทิ้งซะซึ่งถ้าเกิดเรา retire ประเภทเกรดหนึ่งเกรดสองเงี้ยมันก็สามารถ search หาตัวเขาจากใน deck เข้ามาได้นะครับก็ยิ่งทำให้กองเราน้อยขึ้นนะอันนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจนะครับผมของ combo แฮมสเกะนะครับ ถัดมาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือพวกสายจั่วนะครับพวกสายจั่วเนี่ยก็จะมีเยอะนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกรดหนึ่งตรงนี้นะครับผมที่ถูก retire นะครับผมก็จะได้จั่วนะหรือ พวกธีมของพี่ช้างนะครับผมที่ลงมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการปั๊มนะแล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับอ่าพวกนี้ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะ อ่าพวกเพนกวินอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมถือว่าเป็นเกรดสามหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะหากเล่นด้วยคู่เล่นด้วยคู่กันนะครับ หลักๆก็จะมานี้นะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Great Nature นะครับผมก็จะเน้นการ stand เป็นหลักเพราะว่าเราสามารถจะตีนะครับผมและปั๊มพลังและ เอาเข้ามาตีอีกรอบหนึ่งได้นะครับเพราะว่าพลังตีของเราเนี่ยจัดว่าสูงถึงสูงมากนะดังนั้นเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะอัดหนักและบุกหนักนะครับเพียงแต่ว่าเป็นลักษณะการโจมตีเล่นแบบตรงๆนะสังเกตเลยว่าเขาจะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็คือการปั๊มพลังและตีปั๊มพลังและตีอย่างเดียวนะครับ มันก็เลยเป็นรูปแบบ deck ที่ค่อนข้างจะตรงแนวเลยแหละหลักๆนะตรงที่สุดเท่าที่เคยเล่นน่ะเพราะว่าไม่มีทีมไหนเขาจะตรงขนาดนี้แล้วนะเพราะว่าอันนี้คือปั๊มพลังไล่หวดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ search search หาของอย่างเดียวเลยนะโอเค วันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับอ่า Vanguard Zero เนี่ยก็จะ stream นะครับผมวันพุธกับวัน พฤหัสนะครับสองวันนี้นะก็หากใครชอบนะครับผมก็เข้ามาวัด